Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยสี่สิบแปด สติปัญญาจากพระเจ้าในด้านการเงินของคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ถึงบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ หก อิสยาห์บทที่ แปด ข้อ สิบเอ็ด ถึงบทที่ สิบ ข้อ สิบเก้า สองโครินธ์บทที่ แปด ข้อ หนึ่ง ถึง สิบห้า ฉันดีใจจนแทบจะร้องไห้ ฉันตื่นเต้นมากที่เราจะได้มีโอกาสได้ไปร่วมค่ายโฟกัสของคริสตจักร ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นสีหน้าของลูกๆ ตอนที่บอกข่าวดีนี้กับพวกเขา นี่เป็นถ้อยคำที่แสดงถึงความตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความสุขของคุณแม่ลูกสองท่านหนึ่งในคริสตจักรของเรา เมื่อเธอได้ยินว่าจะได้รับทุนสนับสนุนให้มาร่วมค่ายโฟกัส และหลังจบจากค่าย เธอก็ได้เขียนมาถึงผมว่า เธอและครอบครัวมีความสุขมากจริงๆ ในขณะที่ผมเองก็มีความสุขมากเช่นกัน เมื่อมีหลายร้อยคนได้มาร่วมค่ายโฟกัส ด้วยทุนสนับสนุนเต็มจำนวน หรือชำระเพียงบางส่วน จากผู้ที่ถวายให้ด้วยใจกว้างขวางเพื่อผู้อื่น และไม่กี่เดือนต่อมา หลังจากงานค่าย สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คุณแม่ท่านนี้ได้รับมรดกโดยไม่คาดคิดจากญาติห่างๆ และเธอได้ถวายกลับด้วยใจกว้างขวาง เป็นจำนวนที่มากกว่าทุนที่ครอบครัวของเธอเคยได้รับเสียอีก นี่คือการแสดงออกที่เป็นรูปธรรมตามหลักการในพระคัมภีร์ ดังที่เปาโลได้เขียนไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ แปด ข้อ สิบสี่ ว่า คือที่พวกท่านมีอยู่อย่างเหลือล้นในเวลานี้ ก็เพื่อช่วยเขาทั้งหลายที่ขัดสน และในยามที่เขาทั้งหลายมีอย่างเหลือล้น เขาก็จะได้ช่วยพวกท่านเมื่อขัดสน ในโลกของเราทุกวันนี้ มีผู้คนมากมายใช้เวลาคิด เขียน และพูดถึงเรื่องเงิน ความมั่งคั่งและทรัพย์สมบัติต่างๆ พระคัมภีร์ก็กล่าวถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่พระคัมภีร์สอน กลับตรงข้ามกับแนวคิดและค่านิยมในปัจจุบัน ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อหนึ่งสอนว่า ชื่อเสียงดีก็ประเสริฐกว่าทรัพย์สมบัติมากมาย และซึ่งเป็นที่โปรดปราน ก็ยิ่งดีกว่าเงินหรือทอง ความมีชื่อเสียงดี การทำสิ่งที่ถูกต้อง มีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติ ที่ได้มาจากการคดโกงหรือความโลภ สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อสี่ กล่าวว่า หนทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความถ่อมใจ และความยำเกรงพระยาเวห์ ที่นำไปสู่ความมั่งคั่ง เกียรติยศและชีวิต ซึ่งแม้บางครั้ง อาจนำความมั่งคั่งทางวัตถุมาให้ แต่พันธสัญญาใหม่ย้ำเตือนเราว่า สิ่งที่มีค่ามากกว่าความมั่งคั่งทางวัตถุ คือความมั่งคั่ง ฝ่ายวิญญาณในพระคริสต์ ในสองโครินธ์ บทที่แปดข้อเก้ากล่าวว่า เพราะว่า ท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลาย จะได้เป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากความยากจนของพระองค์ เปาโลบอกเราว่าพระเยซู ทรงเป็นแบบอย่าง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องนี้ พระองค์ทรงละทิ้งความมั่งคั่งในสวรรค์ และยอมถ่อมพระองค์ลงมาเกิดในความยากจน พระองค์ทรงสิ้นพระชน ในความยากไร้อย่างที่สุด และถูกตรึงบนกางเขน ในสภาพเปลือยเปล่าและทุกข์ทรมาน ทั้งหมดนี้ พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา จะได้รับทรัพย์สมบัติฝ่ายวิญญาณที่อยู่ในพระองค์คริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนีย ได้ทำตามแบบอย่างนี้ แม้พวกเขาจะยากจนแสนเข็ญ แต่กลับมีความสุขเหลือล้น และถวายอย่างสุดกำลัง พวกเขายังวิงวอน ขอสิทธิพิเศษ ในการช่วยเหลือคริสเตียนที่ยากไร้ในที่อื่นๆด้วย ในพระธรรมอิสยาห์บทที่เก้าข้อยี่สิบบอกว่า พวกเขาจะเคี้ยวทางขวาแต่ยังหิว พวกเขาจะกินทางซ้ายแต่ไม่อิ่ม อิสยาห์เตือนเราว่าความมั่งคั่งในตัวเอง ไม่ได้นำความพอใจมาให้ ไม่ว่าเราจะหาเงินได้มากแค่ไหน มันก็ไม่มีวันตอบสนองความหิวโหยฝ่ายวิญญาณในหัวใจมนุษย์ได้ อิสยาห์ยังเตือนเราเรื่องการแสวงหาความมั่งคั่ง โดยเอาเปรียบคนยากจน ในอิสยาห์บทที่สิบข้อหนึ่งถึงสองกล่าวว่า วิบัติแก่บรรดาผู้ตรากฎหมายอธรรม และผู้เขียน ที่เขียนแต่การบีบบังคับ เพื่อหันคนขัดสนไปจากความยุติธรรม และเพื่อริบสิทธิ์ของคนจน ในชนชาติของเรา เพื่อให้หญิงม่ายเป็นเหยื่อของเขา และเพื่อให้เขาปล้นลูกกำพร้าได้ ท่ามกลางความอยุติธรรมและความเหลื่อมล้ำทางสังคมนี้ อิสยาห์ได้เห็นผู้ปกครองที่แตกต่างจากแบบของโลก ซึ่งสำเร็จเป็นจริงในองค์พระเยซูคริสต์ ในอิสยาห์บทที่เก้าข้อหกถึงเจ็ดกล่าวว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขา จะขนานนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช การเพิ่มพูนขึ้นของการปกครอง และสันติภาพของท่าน จะไม่มีวันที่สิ้นสุด ยิ่งเรายอมให้พระเยซูปกครองชีวิตของเรา ให้พระองค์ ทรงนำในแผนงาน การตัดสินใจและความคิดของเรา เราก็จะยิ่งพบสันติสุขมากขึ้น สันติสุขไม่ได้มาจากเงิน ความมั่งคั่งหรือความสำเร็จ แต่มาจากการดำเนินชีวิตภายใต้การปกครองของพระเยซู ด้วยความยุติธรรม และความชอบธรรม ตามแบบอย่างความเอื้อเฟื้อของพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่า คุณคิดว่า คุณมีน้อยเกินกว่าที่จะให้ออกไปไหม แบบอย่างของพระเยซู ชาวมาซิโดเนีย และคุณแม่ลูกสองที่เราศึกษาด้วยกันวันนี้ หนุนใจคุณ ให้เห็นโอกาสที่พระเจ้า จะทรงใช้คุณให้เป็นพรแก่ผู้อื่น ผ่านสิ่งที่คุณมี แม้ดูเล็กน้อยอย่างไรได้บ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ พระผู้ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช ขอทรงโปรดช่วยให้เราใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และใจกว้างขวาง ด้วยความถ่อมใจ และความยำเกรงในพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้เดินตามแบบอย่างของพระเยซู และเติบโตในการถวายด้วยพระคุณที่มาจากพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ